จากพระอรรถกถาเล่มที่ยี่สิบหน้าที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเรื่องสามเณรสานุ เมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้าประทับที่วิหารเชตวันทรงปรารภถึงสามเณรชื่อสานุเรื่องมีอยู่ว่าสามเณรนั้นเป็นลูกคนเดียวของอุบาสิกาคนหนึ่งนางให้ลูกชายบวชตั้งแต่เล็กตั้งแต่เณรบวช ก็ตั้งใจรักษาศีลทำกิจวัตรของสามเณรเป็นอย่างดี ท่านลุกขึ้นแต่เช้าตรู่ตั้งน้ำใช้น้ำฉันปัดกวาดทำความสะอาดวัดแสดงธรรมด้วยเสียงที่ไพเราะ เมื่อเวลาเทศจบก่อนลงจากธรรมาสน์ เณรพูดว่า ข้าพเจ้าให้ส่วนบุญในการแสดงธรรมนี้แก่พ่อและแม่ของข้าพเจ้า ครั้งนั้นได้มีนางยักษ์ตนหนึ่งอดีตเคยเกิดเป็นแม่ของสามเณรนั้น เมื่อสามเณรให้ส่วนบุญ นางก็อนุโมทนานางจึงได้บุญเพิ่มโดยที่สามเณรไม่รู้เลย อยู่มาไม่นานสามเณรเบื่ออยากสึกก็เริ่มปล่อยผมยาวไว้เล็บเตรียมที่จะสึก วันหนึ่งเณรไปบ้านรูปเดียว โยมแม่ถามว่า เณรเมื่อก่อนมาบ้าน เณรพาเพื่อน พาพระที่เป็นอาจารย์มาด้วย แต่ทำไมวันนี้จึงมาบ้านจึงมาเพียงรูปเดียว เณรได้บอกโยมแม่ถึงเรื่องที่จะสึก โยมแม่จึงห้ามและชี้แจงถึงความลำบากที่ต้องสึกออกมา แล้วทำอาหารถวาย ฝ่ายนางยักษ์ ซึ่งเคยเป็นแม่ของสามเณรในอดีตตามหาสามเณรอยากรู้ว่า วันนี้สามเณรได้อาหารบ้านไหนฉัน เมื่อตามหามาพบ และทราบว่าสามเณรจะสึก นางไม่อยากให้สึก เพราะว่าเมื่อเณรบวชอยู่ตนเป็นที่ชื่นชม เป็นที่เคารพรักของเทวดาและเพื่อนยักษ์ด้วยกัน จึงเข้าสิง ในร่างของสามเณร เอามือบิดที่คอเณรตาเหลือกน้ำลายฟูมปากโยมแม่เห็นดังนั้น รีบเอามือช้อนสามเณรออกมานอนบนตัก ชาวบ้านรู้ ข่าวต่างพากันตกใจ มาประชุมกัน บนบานต่อเทวดาเพื่อให้สามเณรนั้น หายเป็นปกติแล้วยักษ์ในร่างของสามเณรก็บอกกับชาวบ้านถึงสาเหตุที่สามเณรเป็นเช่นนี้ แล้วออกจากร่างไป จากนั้นสามเณรได้ลืมตาก็แปลกใจว่าก่อนหน้านี้เรานั่งบนอาสนะ แต่ทำไมตอนนี้ เราจึงมานอนบนตักของโยมแม่ได้ มารดา สามเณรนั้นได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้เณรฟัง และห้ามว่า ลูกเณร คนทั้งหลายเขามีความทุกข์ อยากออกจากกามคุณเห็นโทษและภัยในกามคุณ อยากละให้พ้นไป แต่ทำไมลูกเณรจึงมาอยากมีความทุกข์เล่า ลูกเณรบวชแล้วเหมือนถูกยกขึ้นจากเครื่องผูกพ้นจากเหลาเหล็ก ทำไมยังปรารถนาที่จะตกไปสู่เหวอีกล่ะลูก เณรได้ฟังดังนั้นจึงไม่สึก และอยู่จนบวชเป็นพระปฏิบัติธรรมวันหนึ่ง ได้ฟังธรรมพร้อมกับนางยักษ์ ได้บรรลุธรรมส่วนนางยักษ์และเทวดาที่มาฟังธรรมวันนั้นก็ได้บรรลุธรรมต่างๆกัน ส่วนพระสานุหรือสามเณรสานุในอดีตก็ได้ออกบวชสอนธรรมเผยแพร่ธรรมะ จนอายุได้หนึ่งร้อยยี่สิบปีจึงนิพพาน